TFEX 101 Start with Basic เรามาทำความรู้จักกับ Mark to Market การสรุปกำไรขาดทุนทุกสิ้นวันกันค่ะ อย่างที่เราเคยได้พูดไปใน EP ที่ 2 TCH หรือสำนักหักบัญชี ผู้มีหน้าที่ในการประกันการชำระราคาสินค้าต่างๆ ในตลาด TFEX นั้นทำการบริหารความเสี่ยง โดยการกำหนดให้มีการวางหลักประกันก่อนทำการซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้า นอกจากการกำหนดให้ต้องวางหลักประกันแล้ว ยังมีการกำหนดให้มีการ Mark to Market ทุกสิ้นวันอีกด้วยค่ะ Mark to Market คือกระบวนการที่ใช้ในการปรับสถานะฟิวเจอร์ของผู้ลงทุนให้มีการสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของราคาฟิวเจอร์ในแต่ละวัน ทั้งนี้การ Mark to Market ในสินค้าฟิวเจอร์นั้น จะมีการรับรู้ผลของกำไรขาดทุนทุกสิ้นวันค่ะ ส่วนออปชันจะมีความแตกต่างออกไป โดยหากเป็น Long Option จะไม่มีการ Mark to Market แต่ถ้าหากเป็น Short Option จะยังคงมีการ Mark to Market ค่ะ แต่จะอยู่ในรูปแบบของการปรับ Margin ทุกสิ้นวัน ตามความเสี่ยง ไม่มีการรับรู้กำไรขาดทุนแบบฟิวเจอร์ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างเหตุการณ์กัน เรามาทำความรู้จักกับตัวเลขต่างๆ ในหน้า Streaming กันก่อนดีกว่าค่ะ เมื่อคลิกไปที่หน้า Portfolio เราเลือก dropdown ที่มุมขวา จะปรากฏหน้า Account Info ขึ้น ซึ่งมีรายการต่างๆ แสดงดังนี้ Excess Equity คือหลักประกันส่วนเกินที่สามารถนำไปเปิดสถานะเพิ่มได้ Equity คือหลักประกันรวมกับผลกำไรขาดทุนของสถานะฟิวเจอร์ที่ถืออยู่ Total MR Margin Requirement หลักประกันขั้นต้น Total MM Maintenance Margin หลักประกันรักษาสภาพ Call Force Flag จะแสดงสถานะว่าถูก call หรือ force หรือไม่ Call Force MR จะแสดงยอดที่ถูกเรียกให้เติมหลักประกัน และสุดท้าย Line Available วงเงินคงเหลือที่นักลงทุนสามารถเปิดสถานะเพิ่มได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม ขอยก Equity และ Excess Equity มาอธิบายเพิ่มนะคะ เพราะเป็น 2 ตัวที่หลายคนสับสนกัน Equity คือมูลค่าพอร์ตปัจจุบันของเราค่ะ คำนวณได้จาก Total MR บวกเงินสดของเรา บวกกำไรขาดทุนที่เกิดขึ้น ทั้งที่ Realize และ Unrealized ส่วน Excess Equity หรือ EE คืออำนาจซื้อของเราค่ะ จะมีค่าเท่ากับ Equity ลบ Total MR ตัว Equity และ Excess Equity หรือ EE นั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ Real Time เมื่อ Market Price ของ Future มีการเปลี่ยนแปลง สะท้อนผลกำไรขาดทุนของเรา ถ้ากำไรมากขึ้น Equity ก็จะสูงขึ้น EE ก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ และอีกส่วนหนึ่งที่หลายท่านอาจจะไม่ทราบ เราสามารถเลือกให้พอร์ตโชว์ต้นทุนได้ด้วยนะคะ โดยเมื่อคลิกไปที่สามเหลี่ยมมุมขวาบนของหน้าพอร์ต จะมีเมนู Show As ให้เราเลือกโชว์ต้นทุนได้ 2 ลักษณะ ก็คือ Show as Cost พอร์ตจะแสดงต้นทุน เป็นราคาที่เราทำการเปิดสถานะเข้ามาในพอร์ต หน้านี้จะแสดงกำไรขาดทุนรวมทั้งหมดตั้งแต่เปิดสถานะมาค่ะ แต่ถ้าเลือก Show as Settlement พอร์ตจะแสดงต้นทุนเป็นราคา Settlement ของเมื่อวาน ซึ่งจะแสดงกำไรขาดทุนหลังทำการ Mark to Market แล้วนั่นเองค่ะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างเหตุการณ์กันค่ะ วันที่ 1 เริ่มต้นตั้งแต่พอร์ตว่างๆ Equity เท่ากับ 0 กันก่อนเลยนะคะ เมื่อนักลงทุนทำการโอนเงินเข้ามา 200,000 บาท เพื่อทำการซื้อขาย Equity และ EE จะปรับเพิ่มขึ้นเป็น 200,000 บาทเท่ากันค่ะ เมื่อนักลงทุนทำการเปิดสถานะ สมมติว่าเปิดสถานะ long S50 Z23 จำนวน 2 สัญญา สมมติให้หลักประกันขั้นต้น Set 50 Index Future ตอนนั้นเท่ากับ 7,000 บาทต่อสัญญา หลักประกันรักษาสภาพ MM เท่ากับ 4,919.6 บาทต่อสัญญา Total MR 2 สัญญาแสดงเป็น 14,000 บาท และ Total MM แสดงเป็น 9,839.2 บาท กำหนดให้ค่า Commission รวมค่า fee และ VAT หรือก็คือค่าธรรมเนียมการซื้อขาย อยู่ที่ 83.56 บาทต่อสัญญา รวม 2 สัญญาเป็น 167.12 บาท ทันทีที่มีการส่งคำสั่ง Equity จะปรับลดลง เนื่องจากมีการจ่ายค่าธรรมเนียมในการเปิดสถานะ 200,000 ลบ 167.12 เท่ากับ 199,832.88 บาท ส่วน EE เท่ากับ Equity ลบ Total MR ซึ่งก็คือ 199,832.88 ลบ 14,000 เท่ากับ 185,832.88 บาท ต่อมาราคาฟิวเจอร์มีการเปลี่ยนแปลงปรับลดลง 4 จุด เป็นมูลค่า 1,600 บาท ทำให้ Equity ปรับลดลงแบบเรียลไทม์ 1,600 บาท เป็น 198,232.88 บาท และ EE ปรับลดลงตามไปด้วย เป็น 184,232.88 บาท โดยจะสังเกตได้ว่ากำไรขาดทุนที่แสดงบนหน้าพอร์ตโฟลิโอจะยังไม่รวมค่าธรรมเนียมในการเปิดและปิดสัญญานะคะ ต่อมานักลงทุนตัดสินใจ เปิดสถานะเพิ่มอีก 3 สัญญาที่ 915 จุด ทำให้ตอนนี้มีสถานะทั้งสิ้น 5 สัญญา ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 916.6 จุด เมื่อเปิดสถานะเพิ่มขึ้น Total MR ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย เพราะต้องวางหลักประกันมากขึ้น Total MR เท่ากับ 35,000 บาท Total MM ก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน เป็น 24,598 บาท Equity จะลดลงเท่ากับค่าธรรมเนียมขาเปิด 3 สัญญา 250.68 บาท เหลือเป็น 197,982.2 บาท ส่วน EE ก็ลดลงตาม Equity และ Total MR ที่เพิ่มขึ้น เป็น 162,982.2 บาท สมมติว่านักลงทุนเปิดสถานะเพิ่มเรื่อยๆ จนครบ 10 สัญญา โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ 2 สัญญาแรกเปิดที่ 919 จุด และเปิดเพิ่ม 3 สัญญาที่ 915 จุด เปิดเพิ่มอีก 3 สัญญาที่ 912 จุด และอีก 2 สัญญาสุดท้ายที่ 910 จุด ราคาเฉลี่ยเป็น 913.9 จุด เมื่อจบสิ้นวัน สมมติว่า ราคา Daily Settlement วันที่ 1 อยู่ที่ 909 จุด สรุป portfolio หลังทำการ Mark to Market สิ้นวันได้ดังนี้ Equity เท่ากับเงินที่ฝากมาตอนต้น ลบค่าธรรมเนียมซื้อ 10 สัญญา บวก Unrealized ซึ่งก็คือ 200,000 ลบ 835.6 ลบ 9,800 เท่ากับ 189,364.40 บาท EE เท่ากับ Equity ลบ Total MR ก็คือ 189,364.40 ลบ 70,000 เท่ากับ 119,364.40 บาท จะเห็นได้ว่าหน้าพอร์ต Show as Cost และ Show as Settlement แสดงข้อมูลเหมือนกัน เนื่องจากเป็นวันแรกที่มีการเริ่มเปิดสัญญาค่ะ โดยในวันนี้ตลาดจะทำการ Mark to Market รับรู้กำไรขาดทุนสิ้นวันเท่ากับ ราคา Daily Settlement ลบ ราคาเฉลี่ย คูณ Multiplier คูณจำนวนสัญญา ซึ่งก็คือ 909 จุด ลบ 913.9 จุด คูณ 200 คูณ 10 เท่ากับรับรู้ขาดทุน 9,800 บาท เช้าวันที่ 2 เมื่อนักลงทุนมาดูพอร์ต ก็จะเห็นได้ว่า ราคาต้นทุนหน้าพอร์ต Show as Cost และ Show as Settlement มีความแตกต่างกันค่ะ โดยหน้าพอร์ต Show as Settlement จะแสดงราคาต้นทุนเป็นราคา Daily Settlement เมื่อวาน เนื่องจากมีการทำการ Mark to Market กันไปแล้ว เมื่อตลาดเปิด ราคา S50 Z23 มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็น 915 จุด ในหน้าพอร์ต Show as Cost จะมีผลกำไร Unrealized 2,200 บาท ในขณะที่หน้า Show as Settlement จะแสดงผลกำไร Unrealized เป็น 12,000 บาท เนื่องจากเมื่อวานได้ทำการรับรู้ขาดทุนไปแล้ว 9,800 บาท มาดูในฝั่ง Equity และ EE กันค่ะ Equity สามารถคิดได้ 2 แบบคือ คิดจากฝากตอนต้น ลบค่าธรรมเนียมซื้อ 10 สัญญา บวกผลกำไรขาดทุนจากหน้า Show as Cost ซึ่งจะเท่ากับ 200,000 ลบ 835.6 บวก 2,200 ได้เท่ากับ 201,364.40 บาท หรือจะคิดจากยอด Equity สิ้นวันเมื่อวาน บวกผลกำไรจากหน้าพอร์ต Show as Settlement คือ 189,364.40 บวก 12,000 เท่ากับ 201,364.40 บาท เท่ากันกับวิธีแรกเลยค่ะ ส่วน EE ก็สามารถนำ Equity ลบ Total MR ก็คือ 201,364.40 ลบ 70,000 เท่ากับ 131,364.40 บาทค่ะ และสมมุติว่า นักลงทุนตัดสินใจทำการปิดสถานะจำนวน 5 สัญญา ที่ราคา 915 จุด ก็จะแสดงผลกำไร Realize ในหน้า Show as Cost เท่ากับ 1,100 บาท และในหน้า Show as Settlement 6,000 บาท ในส่วนของ Account Info สังเกตได้ว่า Equity ลดลงเท่ากับค่าธรรมเนียมขาปิดสถานะ 5 สัญญา 417.80 บาท เท่ากับ 200,946.60 บาท ไม่มีการรับรู้ Realize เพิ่ม เนื่องจาก Equity รับรู้กำไรขาดทุนเรียลไทม์อยู่แล้ว แต่ EE มีการปรับเพิ่มขึ้น เนื่องจากมีการคืน MR กลับมา ทำให้ Total MR ลดลง EE จึงเท่ากับ Equity ลบ Total MR 200,946.60 ลบ 35,000 เท่ากับ 165,946.60 บาท พอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมคะ มาดูกันต่อค่ะ สมมติว่าวันนั้น Daily Settlement Price ประกาศออกมาที่ 917 จุด ตลาดจะทำการ Mark to Market ราคา Daily Settlement 917 จุด ลบราคา Settlement เมื่อวาน ซึ่งแสดงเป็น Cost ในหน้าพอร์ต Show as Settlement 909 จุด คูณ Multiplier 200 คูณ 5 สัญญา เท่ากับ รับรู้กำไร 8,000 บาท เข้าสู่วันที่ 3 กันค่ะ ในช่วงเช้าของวันที่ 3 นี้ นักลงทุนจะสังเกตได้ว่า นอกจากราคาต้นทุนในหน้า Show as Settlement จะเปลี่ยนไปแล้ว ราคาต้นทุนในหน้า Show as Cost ก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ทำไมกันล่ะ นั่นก็เพราะว่า ระบบ Streaming มีการรับรู้กำไรขาดทุนแบบ FIFO หรือ First in First out ก็คือ เมื่อมีการปิดสถานะ ระบบจะคำนวณราคาต้นทุนที่เข้ามาก่อน เป็นต้นทุนที่ปิดสถานะออกไปก่อน เข้าใจง่ายๆก็คือ เปิดเข้ามาก่อนก็ปิดออกไปก่อนค่ะ พอร์ตหุ้นเองก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะคะ จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมา เรามาลองคำนวณกำไรขาดทุนแบบ FIFO กันค่ะ เมื่อวันที่ 1 เรามีการเปิดสถานะ Open Long S50 Z23 เข้ามา 10 สัญญา ในต้นทุนที่ต่างกัน และวันที่ 2 เราได้มีการปิดสถานะออกไป 5 สัญญา จะได้กำไรขาดทุนคิดแบบ FIFO แต่ละสัญญาดังนี้ค่ะ สัญญาที่ 1 และสัญญาที่ 2 รับรู้ขาดทุน 800 บาทต่อสัญญา สัญญาที่ 3 ถึงสัญญาที่ 5 จะไม่มีผลกำไรขาดทุน เนื่องจากราคาปิดเท่ากับราคาต้นทุนที่เปิดสัญญาเข้ามา รวมกำไรขาดทุนทั้ง 5 สัญญาด้วยวิธี FIFO จะได้เท่ากับขาดทุน 1,600 บาท เอ๊ะ สงสัยกันหรือเปล่าคะ ว่าจำนวนกำไรขาดทุนเมื่อคิดแบบ FIFO แล้ว อาจไม่ได้เท่ากับ Realize ที่แสดงบนหน้าจอ Streaming เป็นเพราะว่าในช่วงเวลาการเทรด ระบบจะคิด Realize จากราคาเฉลี่ยก่อน และ Adjust เป็น FIFO หลังจากตลาดปิดไปแล้ว และโยนข้อมูลที่ Adjust แล้วเข้าสู่ระบบ Streaming ในเช้าวันถัดไป ซึ่งการคำนวณกำไรขาดทุนแบบ FIFO ก็จะไปอยู่ในใบยืนยันการซื้อขาย หรือใบ confirm ที่ทางโบรกส่งให้กับลูกค้าเช่นกันค่ะ และด้วยการ adjust นี้ทำให้ราคาต้นทุนในหน้า Show as Cost เปลี่ยนไป โดยจะเป็นต้นทุนเฉลี่ยใหม่ของสัญญาที่เหลืออยู่ สัญญาที่เหลืออยู่ของเรา 5 สัญญา คิดต้นทุนเฉลี่ยได้เท่ากับ 911.2 จุด มาลองเทียบหน้า Show as Cost ของวันที่ 2 หลัง Settlement และช่วงเช้าของวันที่ 3 กันค่ะ วันที่ 2 ราคาต้นทุน 913.9 จุด Unrealized บวก 3,100 บาท Realized คิดจากราคาเฉลี่ยกำไร 1,100 บาท วันที่ 3 ราคาต้นทุนถูก adjust ใหม่ เป็น 911.2 จุด Unrealized เปลี่ยนเป็นบวก 5,800 บาท และถ้าลองนำ Unrealized บวกกับ Realized ที่คำนวณจากราคาเฉลี่ย 3,100 บวก 1,100 จะได้เป็น 4,200 แล้วลองนำ Unrealized ที่ Adjust บวกกับ Realized ที่คำนวณแบบ FIFO 5,800 ลบ 1,600 จะได้เท่ากับ 4,200 บาทเช่นเดียวกันค่ะ เป็นการพิสูจน์ได้ว่า ไม่ว่าจะคิดกำไรขาดทุนจากวิธีไหน ก็จะได้ผลลัพธ์เดียวกัน เพียงแค่เราต้องเลือกหยิบข้อมูลมาให้ถูกต้องค่ะ กลับมาสู่สถานการณ์ของเราต่อนะคะ สมมติว่านักลงทุนตัดสินใจปิดสถานะจำนวน 5 สัญญาที่เหลืออยู่ที่ระดับ 920 จุด Show as Cost จะแสดงกำไร 8,800 บาท Show as Settlement จะแสดงกำไร 3,000 บาท ขอแอบบอกทริคเล็กๆค่ะ ว่าถ้าเป็นการปิดสถานะทั้งหมดในวันเดียวกันกำไรขาดทุนที่คิดด้วยวิธี FIFO จะเท่ากับกำไรขาดทุนที่คิดด้วยวิธีต้นทุนเฉลี่ยเลยค่ะ ดังนั้น เราสามารถเอาตัวเลขที่โชว์บนหน้าพอร์ต Show as Cost มาใช้ได้เลยค่ะ มาลองดูสรุปเหตุการณ์กันอีกครั้งค่ะ วันที่ 1 เราทำการเปิดสถานะทั้งหมด 10 สัญญา ซึ่งราคาเฉลี่ย 10 สัญญาเท่ากับ 913.9 จุด ยังไม่มีการปิดสถานะเกิดขึ้น ก็ยังไม่มี Realize ค่ะ วันที่ 2 ปิดสถานะ 5 สัญญา ที่ราคา 915 จุด Realize ด้วยวิธี FIFO เท่ากับขาดทุน 1,600 บาท Realize ด้วยวิธีต้นทุนเฉลี่ย 1,100 บาท วันที่ 3 ปิดสถานะที่เหลือ 5 สัญญา ที่ราคา 920 จุด Realize ด้วยวิธี FIFO กำไร 8,800 บาท Realize ด้วยวิธีต้นทุนเฉลี่ย กำไร 6,100 บาท รวมผลกำไรทั้งหมดจะได้เท่ากับ 7,200 บาท เท่ากันทั้ง 2 วิธีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ อาจจะเป็น EP ที่มีการคำนวณเยอะนิดนึง แต่จะทำให้เราเข้าใจที่มาที่ไปของเงินทั้งหมดได้เลยค่ะ สำหรับ EP นี้เป็น EP สุดท้ายของ TFEX 101 Start with Basic แล้วค่ะ หวังว่า TFEX 101 Start with Basic ทั้ง 7 EP นี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ และก็ต้องขอลงท้ายตามเดิมค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจลงทุนในตราสารอนุพันธ์ สามารถติดต่อผู้แนะนำการลงทุนของท่าน หรือติดต่อฝ่าย TFEX Business บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะ